วันนี้นะครับเรายังอยู่ในงาน test ยางนะ Vredestein นะครับเรายังอยู่ในงานยังวนเวียนวนเวียนปนเปี้ยนวนเปี้ยนอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากนะครับไม่อยากกลับไม่อยากไปไหนเลยนะเดี๋ยวผมพาเดินในงานกันนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวไปถามคนที่ทดสอบยางนี้จริงๆจังๆกันดีกว่านะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับยางนี้กันบ้างส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ยางนี้จริงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องพูดเยอะผมซื้ออยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าคนที่ทดสอบยางพวกนี้จริงๆผมคิดว่าหลายๆคนไม่ได้ใช้หรอกแต่เขามาทดสอบในงานนี้เป็นครั้งแรกแล้วเดี๋ยวไปถามพวกเขากันว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับยางตัวนี้นะครับไปไปสวัสดีครับผู้ผู้ร่วมผู้ร่วมทดสอบยางผมขออนุญาตถ่ายนิดนึง
ครับ
เมื่อกี้ที่ทดสอบไปรู้สึกเป็นไงบ้างฮะยาง
รู้สึกดีนะเวลาเวลาเทโค้งมันมันมันเกาะถนน
ใช่ป่ะเออรู้สึกเหมือนกันเลยไม่ได้เคยลองตัวนี้จริงๆใช่ป่ะ
ใช่ ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยในสนามเมื่อกี้นี่เลย
โอ้เจ๋งเป้ง
อืม พอลองปุ๊บรอบแรกก็ยังไม่กล้าเท พอรอบสองก็เริ่มเทแล้วเพราะเพราะมันเกาะไงเกาะก็เลยลองเลย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมเห็นเทเทจนน็อกรอบน้องต้อมอ่ะ
เขาเขามา test drive
อ๋อ test drive
ใช่ใช่
เออขับเหมือน test drive
ใช่
ขับเหมือน test drive จริงๆโอเคโอเคงั้นไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับอย่างที่ผมบอกอะผมไม่ต้องพูดเยอะผมไม่ต้อง
ครับผมขอบคุณครับ
review เยอะแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าโฆษณาผมมาซื้อจริงใช้จริงถามคนอื่นบ้างดีกว่ามีคนไหนคนไหนอีกอ่ะเดี๋ยวถามต่างชาติถามต่างชาติ Excuse me
Yeah, hi.
how do you feel after testing tires today?
Um, yeah, very impressed with the uh, street, uh, the sport touring tire and the N S, which is the more like sporty tire.
ก็ต่างชาติเขาบอกว่าเขาสามารถ very control อ่ะเขาสามารถ control ได้ดีมันสามารถเทโค้งได้ง่ายนะเขาบอกว่า beginner เนี่ยสามารถใช้ได้ต้องบอกเลยว่าเจ๋งเป้งเจ๋งเป้งมากๆนะครับสำหรับยางตัวนี้อ่ะมีใครให้เราถามอีกมีใครให้เราถามอีกเริ่มร้อนแล้วดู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 โอ้โหไปแล้วเรามาถามคนนี้กันดีกว่าโทษครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
หลังจากทดสอบไปแล้วพี่รู้สึกยังไงกับยางตัวนี้บ้างครับ
ก็วันนี้มันสั้นๆนะผมก็แค่สิบห้านาทีสองสองสองรุ่นเลยก็อย่างแรกที่รู้สึกได้คือมันมันร้อนเร็ว
อ่า อ่า
มันลงไปแล้วมันใช้งานได้แบบได้ทันทีอ่ะไม่ได้รอนานนะแล้วก็เบรกก็คือหนึบดีคือลองเบรกหนักๆลองร่อนเงี้ยมันยางมันมันคงรูปของตัวยางได้ดีอะครับทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับผมการเลี้ยวการอะไรก็เลี้ยวง่ายครับยางมันไม่ขืนไม่ดื้อดีครับเบื้องต้นจะประมาณนี้
อืม อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ อ๋อโอเคครับพี่ได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับ
โอ้โหมีแต่คนชอบผมบอกเลยจริงๆยางตัวนี้นะแม้แต่ผมเองยังชอบเลยเดี๋ยวพามาดูรถที่เขาใส่ยางนี้จริงๆกันนิดนึงดีกว่านี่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 ดูดิผมบอกเลยว่ายางตัวนี้นะครับใส่ปุ๊บไม่ขี้เหร่ลายดูสวยเลยนี่แม้แต่คันนี้นี่นี่เรามาดูคันนี้ดีกว่าฉลามไร้ตาใส่ยางตัวนี้เป็นไงเอาจริงๆนะจากใจนะจากใจนะอันนี้ไม่อวยนะผมว่าลายยางอาจจะสู้เจ้าอื่นไม่ได้หรอกแต่คุณภาพนะไม่ด้อยกว่าใครแน่นอนอันนี้ผมการันตีโทษครับพี่สวัสดีครับรู้สึกยังไงบ้างครับบังหลังจากไปลอง
ยางตัวนี้เหรอครับ
ครับผม
ผมผมใส่เป็นตัวนี้ผมเพิ่งจะใส่เป็นตัว เอ็น เอส นะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้ใช้เป็น
อ่า
เอส ที
อ่าฮะ
อ่าเพื่อนผมออกทริปบ่อย ตัวนี้ได้เอามาใส่เป็น
อืม
เอ็น เอส ลองไปบุรีรัมย์หนึ่งทริป
ไปบุรีรัมย์มาแล้ว เอ็น เอส
งาน MotoGP นี่แหละ
อ๋อ
ใส่ปุ๊บขี่ไปบุรีรัมย์เลย
โอ้โหบังเอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่อง
ครับ จะว่า เรื่อง grip grip ในโค้งโอเคนะครับมันมันหนึบเลย
อ่าฮะ อืมโทษทีบังใส่กับรถรุ่นอะไร
cb หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ
cb หกห้าศูนย์ อาร์
ครับผม
อืม
รถใช้เที่ยวตลอดครับ
อ่าฮะโอ้ใช้ได้ใช้ได้
อ่า แล้วก็ไปไปบุรีรัมย์ถ้าพูดถึงตอนถนนแห้ง ถือว่าโอเคมากๆครับ ในยางที่เราพูดถึง
อืม
rate ราคาดีกว่า
อ่า
ปกติยางที่ผมใช้ในลักษณะการใช้งานแบบนี้แห้งๆอย่างเงี้ยผมจะใช้ในยางที่ราคาหมื่น
อ่า
up
หมื่น up ใช่ใช่อ่าคนเล่นรถรู้กันหมื่นกว่าบาท
หมื่นกลางเอาดีกว่า ใช่ครับ หมื่นกลาง แต่ตัวนี้ไม่ถึงหมื่นมันเป็นยาง
อืม ใช่
street เป็นยาง track day ที่ไม่ได้กลัวน้ำเลยครับ
อ่าใช่รู้สึกเหมือนกันจากคนใช้จากคนที่เคยใช้เนาะ
เออ ใช่
รู้สึกเหมือนกัน
ขี่โทษนะครับ ผมขี่อยู่ประมาณร้อยหกสิบแหละ
อ่า
ฝนตกๆนี่แหละ
อ่าฮะโอ้โหน่ากลัว
ก็ยัง ก็ยังไม่มีอาการที่แบบเหินน้ำหรือว่าดิ้นอะไรเลย
โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
พูดถึงครับ
ร้อยหกสิบตอนฝนตกบังใจบังได้มาก
ครับ โอเคครับผม
โอเคได้ได้ขอบคุณมากครับวะอะลัยกุมสลามครับ
ครับสลามอะลัยกุมครับ ครับ
A few minutes later.
ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมพามาเดินดูบรรยากาศภายในงานนะครับ แล้วก็มาถามความรู้สึกของคนที่มา test ยางในงานวันนี้นะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงกับยางตัวนี้กันบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่ test อยู่ตอนนี้คือพวก dealer แล้วเราไม่ต้องถามเขาเยอะเพราะว่าเขาเอาไปขาย <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกด like กด subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ตอนนี้แดดร้อนมากนึกว่านรกชั้นสองนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ